สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรมาเรียนรู้เกี่ยวกับโรคพริกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโรคใบด่างแตงพริกนะครับ โรคชนิดนี้เนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสเป็นสาเหตุ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการป้องกันกำจัดเนี่ยเขาทำกันยังไงกันบ้าง เชื้อสาเหตุของโรคใบด่างแตงพริกเนี่ยนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่า Cucumber mosaic virus หรือชื่อย่อว่า CMV นะครับ เรามาดูอาการของโรคกันบ้างนะครับ โรคใบด่างแตงพริกเนี่ยเชื้อสาเหตุเป็นเชื้อไวรัสชนิดเดียวกับพวกแตงกับมะเขือเทศที่เกิดใบด่างนะครับ เป็นไวรัสชนิดเดียวกัน แต่ว่าลักษณะของใบด่างแตงพริกเนี่ย จะออกลักษณะเหลืองก็ไม่ชัดเจน ด่างก็ไม่ชัดเจนนักนะครับ เพราะว่ามันเป็นตระกูลเดียวกับพวกแตงกับมะเขือเทศเนี่ย ถ้าเป็นในแตงกับมะเขือเทศเนี่ยด่างก็จริง แต่ว่าเป็นลักษณะด่างอ่อนๆนั่นเองนะครับ สังเกตดูว่าบริเวณที่เป็นใบด่างเหลืองเนี่ยจะพบเป็นแต้มเล็กๆสีจางๆอยู่ตามรูปภาพเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นด่างพวกโมเสกไวรัสเนี่ย จะไม่เหลืองแบบนี้นะครับ จะเหลืองเข้มเลย อันนั้นเป็นลักษณะที่สังเกตได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเป็น พวกด่างแตงเนี่ยสังเกตได้ในลักษณะหนึ่งว่าด่างอ่อนๆนั่นเอง ถ้าเป็นในลักษณะที่มันเป็นรุนแรงในพริกนะครับ ถ้าเป็นในใบเล็กๆเนี่ยหรือใบที่กำลังเจริญเติบโตอยู่เนี่ย ใบพืชมันจะลดรูปลง หมายถึงว่ามันจะเรียวแค่แกนลงนั่นเองนะครับ มันไม่เจริญเติบโตตามปกติ โรคใบด่างแตงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำลายพริกก็คือว่า ปกติเนี่ยใบพริกมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ถ้าเกิดโรคนี้ขึ้นเนี่ย ใบมันจะสังเคราะห์แสงไม่ได้ ถ้าสังเคราะห์แสงก็หมายความว่า มันปรุงอาหารได้น้อยลงนะครับ การเจริญเติบโตมันก็ ชะงักหรือบางครั้งมันเป็นรุนแรงเนี่ยไม่โตเลยแค่แก่นอยู่อย่างนั้นก็มีนะครับ เพราะนั้นเกษตรกรถ้าเจอโรคพวกนี้เนี่ย หลายท่านถ้าเป็น ทำในลักษณะของเศรษฐกิจก็ต้องตัดออกถอนออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอนออกเนี่ยมันก็จะกระจายไปต้นอื่นนั่นเอง อันนี้เป็นลักษณะของโรคใบด่างแตงนะครับที่พบในพริก ซึ่งใบด่างเนี่ยของพริกเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ชนิด ซึ่งโรคใบด่างแตงเนี่ยเป็นหนึ่งใน4นั้นนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสทั้งหมดเลย แต่ว่าเชื้อคนละชนิดกัน แล้วก็แมลงพาหะเนี่ย บางอย่างก็เป็นตัวเดียวกัน บางอย่างก็เป็นคนละชนิดกัน อันนี้เป็นลักษณะใบด่างเหลืองที่พบเป็นแต้มสีเหลืองบนใบนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่อนๆกระจายอยู่บนใบ ถ้าสังเกตดูเนี่ยจะเป็นทั้งหัวใบท้ายใบนะครับ แต่ถ้าเป็นแรกๆเนี่ยมันจะเป็นอยู่โคนใบก่อน แล้วก็บางครั้งก็เป็นอยู่ปลายใบ ก็ย้อนเข้ามาหาโคนใบนะครับบางครั้งเป็นอยู่โคนใบออกไปหาปลายใบ บางครั้งก็เป็นประปลายอยู่ตรงบริเวณใบถ้าเป็นไม่มากนะครับ เปรียบเทียบโรคใบหงิกเหลืองพริกนะครับกับโรคใบด่างแตงที่ผมกำลังกล่าวปัจจุบันนี้เนี่ย สองโรคนี้มีความต่างกันอย่างหนึ่งโรคใบหงิกเหลืองพริกเนี่ย เชื้อพวกนี้จะไม่ติดไปกับเมล็ดพันธุ์นะครับจะอยู่แต่ต้น แต่พวกโรคใบด่างแตงมันติดไปกับเมล็ดพันธุ์พริกด้วยเพราะนั้น ถ้าพริกเป็นโรคนี้นะครับอย่าเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ แต่ถ้าปลูกไว้กินเองก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันอันตรายมัน มีเชื้อพวกไวรัสเนี่ยติดไปด้วยนั่นเอง การระบาดของโรคใบด่างแตงเนี่ยนะครับมันมีพาหะก็คือพวกเพลี้ยอ่อนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสการดูดน้ำเลี้ยงจากต้นพริกของเพลี้ยอ่อนนะครับ พอเพลี้ยอ่อนดูดน้ำเลี้ยงเสร็จปั๊บมันก็ปล่อยไวรัสเข้าไปในต้นพริกทำให้พริกเราเกิดอาการใบด่างเหลืองนั่นเองนะครับ ทีนี้พวกเชื้อไวรัสเนี่ยสามารถติดไปกับเมล็ดพันธุ์ได้ด้วยนะครับ ไวรัสพวก Cucumber CMV ไวรัสเนี่ยที่เกิดโรคใบด่างแตงเนี่ย มันจะสามารถติดไปกับเมล็ดพันธุ์ทำให้เมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยถ้าเวลาไปปลูกต่อเนี่ยมันก็จะเกิดโรคนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นการเก็บเมล็ดพันธุ์พริกที่เป็นโรคนี้เนี่ยไม่สมควรหรือไม่เก็บเลยยิ่งดีนะครับ เพลี้ยอ่อนที่ทำให้เกิดโรคใบด่างแตงในพริกเนี่ยนะครับมีอยู่2ชนิด ชนิดแรกคือเพลี้ยอ่อนลูกท้อนะครับตรงภาพด้านบนเป็นสีใสๆเนี่ย ชนิดที่2เป็นเพลี้ยอ่อนฝ้ายภาพด้านล่างนะครับ เพลี้ยทั้ง2ชนิดนี้เนี่ยถ้าเป็นเพลี้ยลูกท้อเนี่ยมันจะเป็นสีใสๆถ้าเป็นเพลี้ยอ่อนฝ้ายเนี่ยมันจะเป็นสีออกเหลืองและก็เหลืองเข้มถ้าตัวแก่มันจะเป็นสีน้ำตาลเลยตามภาพที่เห็นนะครับ แต่ว่าทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นพาหะของโรคใบด่างแตงคือนำเชื้อไวรัส เวลาปากดูดน้ำเลี้ยงจากใบพริกเพื่อมาเป็นอาหารเนี่ยมันก็ปล่อยเชื้อไวรัสชนิดนี้เข้าไปด้วยนะครับ ทำให้ใบ พริกของเราที่ปรากฏอาการให้เห็นตามภาพเนี่ยเป็นลักษณะใบด่างเหลือง เฉพาะเป็นจุดนะครับตรงเส้นใบจะไม่เป็นเรามาดูการป้องกันรักษากันบ้างเขาทำยังไงกันบ้างนะครับ ข้อแรกใช้พริกพันธุ์ที่ต้านทานโรคซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีพริกหลายพันหลายบริษัทนะครับ ที่ ใช้พันธุ์ในการต้านทานโรค ลองถามบริษัทเขาดูนะครับเวลาเราซื้อพริกเนี่ยมีพริกพันธุ์ที่ต้านทานโรคใบด่างไหมนะครับส่วนมากถ้าต้านทานโรคเนี่ยก็ จะเป็นประเภทว่า ครอบคลุมเลยทั้งหมด4โรคก็มีนะครับแต่ว่าราคามันจะสูงนิดนึง ข้อที่2พ่นสารเคมีป้องกันกำจัดแมลงพาหะ เวลานักวิชาการเขาแนะนำเนี่ยนะครับถ้าเป็นโรคพวกใบด่างทุกโรคเลย4โรคเนี่ยนะครับ รวมทั้งโรคใบด่างแตงด้วยเนี่ย พ่นสารเคมีเนี่ยไม่ได้กำจัดเชื้อไวรัสนะครับกำจัดพวกเพลี้ยอ่อนคือแมลงพาหะนั่นเอง เพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยไม่มียารักษาในปัจจุบันนี้ เพราะนั้นถ้าจะรักษาโรคใบด่างพวกนี้เนี่ยต้องกำจัดแมลงพาหะอย่างเดียวนะครับ ข้อถัดมาก็คือเกษตรกรต้องหมั่นตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ ถ้าพบโรคใบด่างแตงเนี่ย ให้ถอนทิ้งซะนะครับ เพื่อลดเชื้อสาเหตุ ถ้าไม่ถอนทิ้งเนี่ยมันก็จะกระจายไปต้นอื่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการป้องกันกำจัดโดยใช้น้ำหมักชีวภาพและสารชีวพันธุ์กันบ้าง หมายถึงว่าป้องกันและกำจัดพวกเพลี้ยอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาดูการป้องกันโดยใช้น้ำหมักชีวภาพและสารชีวภาพกันบ้างนะครับ น้ำหมักที่ผมเสนอไปและสารชีวภาพที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยนะครับ สามารถใช้ป้องกันและกำจัดแมลงไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหนอนนะครับ แมลงต่างๆที่ เป็นโรคในพริกนั่นเองนะครับ สามารถใช้ได้และสามารถปรับใช้ได้ด้วยนะครับ เรามาดูสูตรน้ำหมักชีวภาพสูตรแรกนะครับ ในการป้องกันกำจัดแมลงพวกศัตรูพืชที่มีอยู่ในสวนพริกของเรานะครับ ส่วนผสมก็มี 1. หัวกลอยบวกสาบเสือ รวมทั้งหมดให้ได้ 2 กิโล 2. บอระเพ็ดบวกตะไคร้หอม รวมให้ได้ 2 กิโล 3. จุลินทรีย์หน่อกล้วย 1 ลิตร 4. กากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง 1 กิโลนะครับ อันนี้เป็นส่วนผสมหรือวัตถุดิบนั่นเอง เรามาดูวิธีการทำกันบ้าง วิธีการทำก็คือนำส่วนผสมทั้งหมด หัวกลอยสาบเสือบอระเพ็ดตะไคร้หอมเนี่ยสับให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็นำถัง 50 ลิตรมาถังหนึ่ง นำหัวกลอยสาบเสือบอระเพ็ดเนี่ยที่สับละเอียดแล้วเนี่ยเทลงในถัง หลังจากนั้นก็เทน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย 1 ลิตรลงไป พร้อมกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดงเนี่ยเทลงไป 1 กิโลนะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่า น้ำเปล่าเนี่ยเราต้องใช้นะครับ น้ำเปล่า เทลงไปในถังเนี่ยให้พอท่วมวัตถุดิบ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ 1 เดือนนะครับ หลังจาก 1 เดือนแล้วเนี่ยสามารถนำมากรองมาใช้ได้นะครับ อัตราที่ใช้เนี่ยใช้น้ำหมัก 1 กระป๋องกาแฟต่อน้ำ 20 ลิตร ส่วนถ้าเป็นพริกเล็กเนี่ยนะครับก็ใช้ประมาณ 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้ความเข้มข้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเป็นพริกเล็กหรือพริกใหญ่ เรามาดูสูตรเร่งด่วนกันบ้างในการป้องกันกำจัดแมลงในแปลงพริกของเรานะครับ ส่วนผสมก็มียาฉุน 4 ขีด ข่าแก่ 5 หัว 2. กาแฟดำ 1 ซอง 3. เหล้าขาว 1 ขวดเล็ก 4. น้ำส้มสายชู 1 ขวดเล็กนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันบ้าง นำส่วนผสมทั้งหมดเทรวมกัน ก็คือนำยาฉุนนะครับข่าแก่เนี่ยต้องสับให้ละเอียดก่อนนะครับ ยาฉุนข่าแก่เนี่ย นำมาเทรวมกันในถังหมัก 50 ลิตรนะครับ หลังจากนั้นก็เติมกาแฟดำ1ซองเข้าไป เทเหล้าขาว 1 ขวด น้ำส้มสายชู 1 ขวดเล็กเข้าไป คนให้เข้ากัน หลังจากที่เราเติมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน มันมี2ทางให้เลือกนะครับถ้าเกษตรกรท่านไหนต้องการความเข้มข้นสูงนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำเข้าไปอีกเอาเฉพาะที่มีนะครับ หมักไว้1วันก็สามารถ กรองเอาแต่น้ำใช้ได้เลย 2. ถ้าหากเกษตรกรท่านไหนต้องการปริมาณเพิ่มขึ้น ให้เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับโดยที่ไม่ใช่น้ำประปานะครับ ถ้าน้ำประปาต้องตากไว้1วันซะก่อน ตากแดดไว้1วันให้พวกคลอรีนมันระเหยซะก่อน เติมน้ำให้มันท่วมวัตถุดิบก็พอนะครับแล้วก็ทิ้งไว้อย่างน้อย1วัน ทั้ง2วิธีนี้เนี่ยอัตราการใช้ก็คือ 50-100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร นะครับ ความเข้มข้นนี่แล้วแต่ชนิดของพืช ใช้ฉีด 3-7 วันต่อครั้งนะครับทีนี้หลังจากน้ำหมักแล้วก็จะเป็นพวกสารชีวพันธุ์ ในการป้องกันกำจัดแมลงในแปลงพริกเนี่ยเราใช้เชื้อราตัวหนึ่งชื่อว่าราขาวหรือบิววาเรียการใช้บิววาเรียเนี่ยนะครับบิววาเรียเป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง มันสามารถเข้าไปทำลายแมลงในสภาพความชื้นที่เหมาะสมโดย พวกเส้นใยของเชื้อราบิววาเรียเนี่ยนะครับจะเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อ ในตัวของแมลงแมลงก็จะ ง่อยเปลี้ยเสียขาเบื่ออาหาร การเคลื่อนไหวก็ช้านะครับหลังจากนั้นก็ ตายลงหลังจากตายเนี่ยเชื้อบิววาเรียจะทำเส้นใยปกคลุม ตัวแมลงถ้าเราสังเกตได้มันจะเป็นสีขาวทั้งตัวเลยนะครับในตลาดเนี่ยเชื้อบิววาเรียก็มีขายหลายยี่ห้อนะครับเช่นบูวารินลาเซนาทิปโตฟาสบิวาพัสสเนตบูวาเรีย บางยี่ห้อก็ผสมพวกราเขียวเข้ามา พวกเมตาไรเซียมนะครับกำจัดพวกแมลงปีกแข็งได้ด้วย แต่ราคามันก็จะสูงกว่าราขาวอย่างเดียวเชื้อราขาวบิววาเรียเนี่ยปัจจุบันนี้ก็หาซื้อง่ายนะครับใน Shopee Lazada หรือพวกร้านเคมีภัณฑ์ใหญ่ๆทั่วไปก็มีขายพี่น้องเกษตรกรหาซื้อได้ง่ายนะครับ หลังจากที่ผมได้กล่าวเรื่องการป้องกันกำจัดโดยใช้พวกสารชีวภัณฑ์และน้ำหมักชีวภาพแล้วนะครับ ทีนี้มาหัวข้อสุดท้ายคือการใช้สารเคมีต้องย้ำก่อนนะครับเป็นวิธีสุดท้ายเพราะวิธีนี้เป็นวิธีที่อันตรายต่อคนมากที่สุดนะครับ การใช้สารเคมีเนี่ยมีหลักการใช้ดังนี้นะครับ ถ้าพบเพลี้ยอ่อนมีความหนาแน่น 10-20% ของพื้นที่ใบทั้งต้นเนี่ยนะครับ หรือจำนวน 10% ของต้นทั้งหมด ให้พ่นสารดังต่อไปนี้นะครับ ตัวแรกอิมิดาคลอพริด 10% ตัวที่2ไดโนทีฟูแรน 10% ตัวที่3ฟิโปนิล 5% ตัวที่4อีโทเฟนฟอก 20% ตัวที่5คาร์โบซัลแฟน 20% ที่ผมกล่าวมาสารทั้ง5ตัวนี้เป็นชื่อสามัญนะครับ สมมุติว่าถ้าเกษตรกรเนี่ยพ่นอิมิดาคลอพริดแล้วรอบแรกนะครับ ถ้ามีการระบาดอีกหรือคาดว่าประเมินแล้วว่ามันจะมีการระบาดอีก ไม่ควรใช้ยาซ้ำนะครับสมมุติใช้อิมิดาคลอพริดรอบแรก รอบที่2เนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นไดโนทีฟูแรนซะสาเหตุที่ให้เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าแมลงศัตรูพืชเนี่ยมีความสามารถอย่างหนึ่งคือการต้านยานะครับ การต้านยาเพราะฉีดรอบแรกไปแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ตายเนี่ยมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันของมันได้ พอฉีดรอบหลังเนี่ยใช้ยาตัวเดิมไม่ตายเลยนะครับดีไม่ดีระบาดมากกว่าเดิมอีกเพราะนั้น นักวิชาการหลายท่านเขาถึงให้เน้นว่าให้เปลี่ยนยานะครับสลับยากันเองเพื่อป้องกันการดื้อยาของแมลงศัตรูพืช เรามาดูวิธีการเลือกซื้อสารเคมีนะครับเลือกซื้อกันยังไงผมมีอยู่4ข้อให้แนะนำ 1. อ่านชื่อสามัญ 2. ดูเปอร์เซ็นต์สาร 3. ดูราคา 4. ดูวันหมดอายุนะครับ สมมติผมจะซื้อสารตัวหนึ่งชื่อว่าอิมิดาคลอพริดซึ่งเป็นสารกำจัดแมลงพวกเพลี้ยอ่อนเนี่ยนะครับ ข้อแรกอ่านชื่อสามัญก่อนนะครับตรงกรอบสีเหลือง ตรงชื่อสามัญเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นผมก็อ่านเปอร์เซ็นต์สารเปอร์เซ็นต์สารส่วนมากจะอยู่ใต้ชื่อสามัญ พอได้2ตัวนี้แล้วนะครับสมมุติว่าในร้านนั้นมี5ยี่ห้อนะครับ จะเลือกยังไง สมมุติชื่อสามัญตัวเดียวกันเปอร์เซ็นต์สารเท่ากันแสดงว่าประสิทธิภาพมันเหมือนกันเพราะนั้น5ยี่ห้อเนี่ยดูว่าตัวไหนราคาถูกที่สุดก็เลือกซื้อตัวนั้นเพราะประสิทธิภาพมันเหมือนกันนะครับ พอได้ราคาเสร็จปั๊บเราก็ดูวันหมดอายุ วันหมดอายุกับวันผลิตเนี่ยมันจะติดอยู่ข้างกล่องข้างขวดทุกฉลากนะครับที่เป็นสารเคมีถ้าไม่มีแสดงว่าเป็นของปลอมนะครับแจ้งกรมวิชาการได้เลยแสดงว่าร้านนั้นนำยาที่ไม่ถูกกฎหมายมาให้เรานะครับ หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ดูวันหมดอายุเสร็จปั๊บเนี่ย ถ้าใกล้วันหมดอายุอย่าซื้อมานะครับเพราะบางทีเราอาจใช้ไม่ทันถ้าหากเราซื้อยาหมดอายุมาโดยที่เราไม่ได้ดูให้ถ้วนทีรอบคอบนะครับเหมือนกับ เราเอาเงินไปทิ้งเพราะว่ายามันไม่ได้ประสิทธิภาพแล้วไปฉีดแมลงมันก็ไม่ตายนั่นเองนะครับก็ขอฝากหลักการวิธีการเลือกซื้อสารเคมีไว้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ขายตามท้องตลาด เช่นพวกอิมิดาคลอพริดเนี่ยโพรมิสเนี่ยเป็นชื่อการค้า มันก็มีหลายชื่อหลายยี่ห้อ หลักการที่ผมกล่าวมานะครับสามารถเลือกซื้อสารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ